โอ้ยโค้งเขาก็โค้ง
ยังผมก็โค้ง
มึงไฟเหรอ
โว้ยมาแนมต่อดิหัวหน้า
พูดอ่ะ
โอ้ย
มันยังติดควนอยู่
ครับพี่น้องผมมาแนมต่อครับมื้อนี้แต่ว่าหัวหน้าพ่อบังไฟทางปูนพนมไพร โอ้ร้อยเอ็ดบ้านอิหยังก่อบ้านนาโพ เอาได้แล้วติงลี่พร้อมพร้อมพร้อม ไปเล่น เฮ้ยเฮ้ย ดากออก ครับพี่น้องผมถือโอกาสสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องหลังจากที่ห่างหายไปสองสามวันพี่น้องเอ้ยยากยากยังบุ ยากเวียกยากงานพี่น้องผมเอาพี่น้องพาพี่พาน้องมามื้อนี้ หาตัวครับผม เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว ผ่านตูครับน้ำเทียมมื้อนี้ หัวหน้าใหญ่เพิ่นเป็นผู้ซ่องกล่อง
มึงอย่าบังกูไปล่ะ
เว้นว่าท่านไปเดียว วนวนวน
ไปไปทางเก่า เว้ย
ครับพี่น้องผมสำหรับเหยื่อที่เราใส่นะครับเป็น เป็นนั่นเนื้อไก่นะครับเนื้ออกไก่ เพื่อสิมัน มันกัดง่ายแล้วก็มันไปเร็วนะครับพี่น้องผม ไปเร็วมาเร็วครับ วิธีล่อต่อหัวเสือเบิ่งง่ายๆครับพี่น้องผมเวลา เวลามันได้ได้เหยื่อแล้ว บินกลับรังมันสิบินแบบตรงเลยนะครับพี่น้องผม บินออกแล้วไปแบบตรงเลยตรงซื่อใดซื่อนั้นเลยพี่น้องผม เอาเฮาต้องจับเวลานะครับคันบ่เกินนาทีหนึ่งนี่สิอยู่บ่เกินสามร้อยเมตรนะครับพี่น้องวางนาทีหนึ่งนี่ล่ะ พี่น้องลุ้นนำกันครับผม ลุ้นเบิ่งนำกันเอาเริ่มสิได้แล้วนะครับ เอามันได้แล้ว วึบ ปูด ขึ้นบักสูงเลยพุ่น โอ้ยนั่นแม่นอีหลีพี่น้อง อยู่กุกกิก นั่นครับผม เห็นบ่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผมเจอไปห้างหนึ่งพี่น้อง ลุยกันตัวครับผม อืม โอ้ไปเลย หล่อตัวครับพี่น้องผม เอาจับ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  อืม นี่ ปั๊บโหลดพี่น้อง เอาผ่านติงทะเลนอีก เอาหมองไม่กัน อุ้ยได้แล้วติ้งนี่ นี่ครับเวลามันได้เห็นที่บินวนนะครับพี่น้องผม นี่นี่ ข้ามหัวนี่
มือข้อยาว
มือ <laughs> เอาเฮาถ่ารอบที่โต รอบที่สองมันพี่น้องผม เฮาต้องถ่ารอบสองมันจังเร็วนะครับ
หมุนอยู่โดน
เอา เดี๋ยวมันก็หมุนมาอีกเดี๋ยวจังน้อยรอบสองมาเร็วกว่าเก่า เอาได้แล้วติงลี่พร้อมพร้อมพร้อม ไปเล่น เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ดากออก <laughs> เห็นบ่วะ เอาเลยก็บกแล้วล่ะ
โอ้ยโค้งเขาก็โค้ง
ยังผมก็โค้ง
ลงไฟเหรอ
โว้ยมาเนี่ยมตัวดิหัวหน้า
โอ้ย
โอ้ย
มันยังติดควนอยู่
ครับพี่น้องผมมาแนมต่อครับมื้อนี้แต่ว่าหัวหน้าพ่อบังไฟทางปูนพนมไพร โอ้ร้อยเอ็ดบ้านอิหยังก่อบ้านนาโพ
เฮ้ย
ทางบ้านนาโพพุ่นครับ
โอ้น่ะ
แต่ว่ามื้อนี้มาหาตัวครับพี่น้องพ่อแล้วครับพี่น้องสองหั่งแต่ว่าหั่งน้อยๆน้อยๆบ่เล่าใจครับผม ก็เลยว่า มื้อแลงนี่อาจสิมีเมนูป่นก็เป็นได้พี่น้องผม เอาพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี่แหละจังพบจังพอกันไหมรอบมื้อแลงครับผม อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีสวรรค์กันสู่กุศลสวัสดีครับพี่น้องผม หึหานกจุ่ม โอ้นกเอี้ยง